ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมช่องนี้นะคะ มื้อนี้สิพามาติดตามค่ะ ติดตามงัวน้อยที่ได้คลอด รอบว่างหั้นที่ได้ลงให้พี่น้องเราเบิ่งนะคะ เป็นงัวอยู่ในคอกนี่ค่ะเพิ่งคลอด นี่บ่ทันได้ถึงเดือนอยู่นะคะกำลังได้ยี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามื้อนี่แหละค่ะ มาเบิ่งสิพามาเบิ่งว่าอั่นเป็นหยังโตแรกในความคิดเจ้าของคืออยากผสมโตก่อนผสมหลอดนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟัง แต่ว่าก็ฟังไว้เป็นวิจารณญาณนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่ว่าก็มาแชร์ประสบการณ์เว้าสู่กันฟังนะคะนี่ อายุนี่บ่ทันได้พอเดือนอยู่นะคะ นี่กินหญ้าบ่ทันเป็นอยู่ ยังบ่ทันได้กินหญ้าเลย กินแต่นมแม่ นี่ค่ะ ตัวนี้นี่สมลูกกระทบนะคะนี่บ่ได้สมหลอดนะคะ สมลูกกระทบ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นก็หนังย่นดีอยู่ค่ะ สีแดงก็คลอดง่ายอยู่ค่ะ สาเหตุที่ผสมโตครั้งแรกนี่นะคะ อั่น นี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ครับ พี่น้องบ่คิดคือกันก็บ่ว่า นี่ความคิดส่วนตัวนี่คิดว่า แม่สาวลูกแรกที่อยากผสมโตไว้นี่นะคะ เพื่อว่าหยังโครงสร้างลูกกระทบนี่ เพิ่นก็ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าอั่นตามที่เห็นเห็นมาก็คลอดง่ายปกติทุกตัวนะคะ บัดนี้พ่อแม่เพิ่นบอกว่าให้สมโตไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เบิ่งก่อนเพิ่นคลอดลูกยากหรือลูกง่ายแม่เพิ่นถ้ามีเงินรอบสองจั่งสมหลอดเพิ่นว่า เพราะว่าการที่สมหลอดนี่เป็นสายพันธุ์นอกนะคะ สายสายพันธุ์นอกนี่เพิ่นบอกว่าลูกมันก็โตใหญ่เกือบทุกโตอยู่ค่ะ โตใหญ่เกือบทุกโต บัดนี้ลูกแรกนี่เรายังยังบ่ทันรู้ว่าแม่เพิ่นสิคลอดยากหรือคลอดง่ายนะคะ เชิงกรานเพิ่นก็ยัง ยังบ่ทันถือว่าเคยผ่านการคลอดนะคะ ย้านเพิ่นคลอดยาก ถ้าเราได้คลอดยากแล้วเราก็ต้องดึงนะคะ ดึงหรือว่าได้ช่วยวิธีอื่นนะคะ บางเทื่อก็ต้องล้วง เพื่อมันก็มันก็มีปัญหาหลายอย่างค่ะ การที่ได้ดึงออกมาบางเทื่อนี่ดึงออกมาบ่ได้จังหวะนี่ก็เสี่ยงกับมดลูกนะคะ มดลูกสิทะลักหรือว่าอาจสิล้วงเข้าไปเพื่อเพิ่นสิอักเสบติดเชื้อก็เป็นไปได้หลายอย่างนะคะ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะคะบ่ได้การันตีว่ามันก็ทุกตัวแต่ว่าในความเชื่อเจ้าของก็เลย ตัวแรกก็เลยผสมลูกกระทบไว้นะคะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าน่าเกลียดค่ะ ธรรมดางามอยู่ เป็นตาซังอยู่ นี่เดือนหนึ่งล่ะบ่ยังยังบ่ทันได้พอเดือนนะคะนี่ก็ก็ถือว่า หนังหนาขาใหญ่นะคะ ลำโตยาว ผ่านอยู่ค่ะ ถ้าแม่นจั่งใด ถ้าแม่นรอบสองนี่ อาจสิลองสมสายพันธุ์นอกนะคะ เพราะแม่เพิ่นคลอดง่ายอยู่ นี่ล่ะค่ะ เป็นความคิดที่ว่าเป็นหยังลูกตัวแรก เป็นหยังคืออยากสมลูกกระทบธรรมดาไว้นะคะ นี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ก็บ่ได้การันตีทุกตัวว่ามันสิคลอดยากหรือมันสิคลอดง่ายนะคะ ผู้เพิ่นสมหลอดแต่ตัวแรกคลอดง่ายๆก็มีนะคะ ตัวนี้ก็บ่ว่ากัน นี่ล่ะค่ะ นี่ก็เป็นแม่เพิ่นนะคะ แม่อยู่ในคอก แต่ว่าลูกนี่มานอนนอกคอก ลูกนอกคอก
บ่ทันพอเดือนอยู่ค่ะแต่ว่าก็
นี่แหละค่ะมันขี้ดื้อค่ะ แม่อยู่ทางในมันก็
หลายของเพิ่นอยู่
ลอดออกมานะคะ ลางเทื่อก็เต้นกระโดดข้ามลอด
คุ้นดีอยู่
ช่องที่หนึ่งออกมาเลย ขี้ดื้ออยู่ค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะคะ
ออกมาที่แรกมีแต่ขาค่ะยาว ขายาว
เพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆต่อไปถ้าได้อัปเดตเพิ่นให้ลงเบิ่งนะคะ
ยืนยาก แต่ว่าแม่เพิ่นคลอดง่าย
คิดว่าตัวนี้เพิ่นคลอดง่ายแล้วค่ะ ตัวสองก็อาจสิลองผสมเทียมเบิ่งนะคะ ลองสายพันธุ์นอกเบิ่ง เนื้อหนังเพิ่นสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดี